เบอร์ของตลับลูกปืนเคสนี้วันนี้เป็น6305นะครับชุดแมกนิคอนซีนหนึ่งชุดและลูกยางชุดส่งกําลังก็มาแบบตรงสเปคนะครับเพราะอะไหล่ที่ตรงสเปคมาปุ๊บเราก็ประกอบกันปับ๊บไม่ล้อแล้วครับล้อทีมงานน้ําบานจะประมาณการไว้เสมอนะครับในงานแมนเทนแนนต์มักจะมีปัญหาซ้อนปัญหาซ้อนปัญหาซ้อน,ป,อนปัญหาอยู่เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับวันนี้เราเลยมาจบปัญหาปั๊มน้ําลูกปืนแตกและลูกยางยอยหรือลูกยางชุดส่งกาลังยับเยินกันหนลังจากใช้ปัม๊มอะซิโตดิกแรงสูงอัดลูกปืนเข้าตําแหน่งแล้วนะครับก็ ลูกเปืนกลับเข้าไปในปั๊ม สุดท้ายก็ยังไม่ท้ายสุดนะครับอย่างที่ผมได้กล่าวไว้ข้างต้นนะครับปัญหามักซ้อนปัญหาเสมอเอาเป็นว่าในส่วนของเราในการติดตั้งจบนะครับและนี่คือทั้งหมดของเราในวันนี้นะครับขอบคุณที่สละเวลารับชมนะครับสวีดัสสวัสดี